สิตื่นแล้ว ตื่นแต่เช้าเชียว โอ้ย สิมาตื่นแต่เช้าแล้วค่ะ ยังบ่ได้อาบน้ำเนี่ยหลับเมื่อคืนนะ จะพาไปซักอ่ะ เดี๋ยวเช้าแล้ว จะไปสายก็ตื่นแต่เช้าไม่น่าไปอ่ะ ก็มีอะไรไปอยู่ สิไปซักคือพับสตกา โอ้ เว้า3 นาทีก็เว้าดอก 6:38 6:38ตื่นมาทำไมแต่เช้า ตื่นขึ้นมายืดเส้นยืดสายตัว เบิ่งที่เขาเจ้าสอน นวดให้เจ้าของเองอะนะ อีไรใหญ่ คนเขานอนนำผ้าสองผืนบ่ได้เว้าเล่นเด้ สองผืนนี่เลยนี่ หนึ่งผืน สองผืนเพราะร่างกายเพราะมันนอนบ่ได้มันต้องทับ ให้มันแน่นจังซี่นะ สินอนอ่างนะบัดนี้ สิเผาแห้งกันใจอย่าบ่ตื่น ตื่นมาก็เขย่าคอลลาเจนเลย มันก็ สิย่อยน่ะเนาะท้องเนาะ เขาก็บ่ได้หุ่นดีปานนั้น 60 กว่ากิโล น้ำหนักขึ้น จากลงสูงสุดน่ะ 58 มาทำ ตอนนี้ 65 นะคะ <laughs> ลง 58 จาก 71 หน่อยๆ ลงมาแบบ 58 จาก 58 ทะเยอทะยานขึ้นมาเลย <laughs> ขนาดบ่กินข้าวเด้อนี่ ข้อยกินอย่างอื่น ข้อยบ่เคลื่อนไหว เข้าใจปะ ช่วงนี้ข้อยบ่เคลื่อนไหว แต่มื้อเช้า มื้อวานนี่ย่างเลย ตื่นเช้ามาติข้อยก็สิยกเฮ็ดท่าของข้อยนั่นน่ะ เฮ็ดแฮงบ่ได้ ข้อยจะไป เฮ็ดแรงๆ เฮ็ดหยังออกกำลังกายแรงๆ บ่ได้ เพราะว่ามันสะเทือนหม่องท้ายทอยนะ มันสะเทือนไปหมดละ ทั้งซีกซ้าย 6 โมงกว่าจ้ะ สวัสดีนะคะ 6 โมง 40 ค่ะ ตื่นมาหยัง ตื่นมาหยังเนาะ มันกดไม่ได้เหรอ เสียงขึ้นแม็กแล้วนะ โทรศัพท์เป็นหยัง โทรศัพท์ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แค่มันเก่าเฉย ห้ามตกเลย บ้านไม่ได้หนาวหรอก แต่ว่าในร่างกายอะนะ ข้อยต้องห่มผ้าสองผืนนะ นอนไหมพรมอยู่เด้อ อันนี้ถุงเท้าธรรมดา ไม่ไหมพรมนอนไม่ได้นะ เพราะร่างกายของข้อยนี่ต้องอุ่นเลย มันร้อนไปเลย เป็นเพราะวัยทองบ่ น่าจะใช่นะ ปากแดง บ่ได้อาบน้ำ หัวบ่ได้อาบน้ำ สารภาพนะ จักหน่อยเขาเจ้าตื่นก่อน จั่งสิบ่อยากลุกไปตอนนี้นะ มันสิเสียงดัง แล้วก็สิไปอาบน้ำอาบท่า สวัสดีค่ะ ตื่นแต่เช้า ปะตุลา ตื่นเช้ามาข้อยก็มายกแข้งยกขาเจ้าของนะ เฮ็ดท่าหยังที่มันง่ายหั้นนะ นวดเอาเจ้าของหั้นนะ เราไม่ได้รวยที่ต้องเรียกหมอนวดมาทุกวันนะ นวดเอาเจ้าของแหละ แล้วก็นั่งทาบพื้น มันมีวิดีโอที่ว่าเฮ็ดเองอะนะ แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดแฮงบ่ได้ ทำแรงไม่ได้ บ่ เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะ เพราะว่า ถ้าอยู่ไทยมันเป็นตาไปนวดทุกมื้ออยู่ นวดแฮงบ่ได้ เขาเจ้าลูบเอาก็ได้ <coughs> บ่ได้ออกกำลังกายเพื่อลดความอ้วนอิหยัง คล้ายๆยืดเส้นยืดสายเจ้าของนี่แหละ <coughs> อันย้านตายบ่ย้านตายล่ะ มันสิเดี้ยงก็มันเดี้ยงแล้วตอนนี้ นะคะ โอ้ยเนาะ ต้มกาแฟให้ฝรั่ง ได้ยินเสียงโกนบ่ บ่ใช่อะไร เสียงโกน หน้าที่ของข้อยก็คือแค่ ตอนนี้เวลาเท่านี้นะคะ แค่กดกาแฟค่ะ เครื่องต้มกาแฟก็ มีทั่วไปในตลาดในห้าง แล้วแต่แบบ สไตล์แบบใดแบบน้อยแบบใหญ่แบบแพงแบบถูกอันนี้ก็ราคาบ่แพง จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีทุกบ้านนั่นล่ะ บางบ้านก็อาจจะไปกินกาแฟเขาแต่เขาซื้อไว้เพื่อแขกไปไทมา หอมนำจ้ะ หอมค่ะ เรียกข่อยมีส่ำนั่นล่ะ แต่ทำความสะอาดบ้านบ่ค่อยเฮ็ด กาแฟก็ต้มไว้ให้เลา ข่อย เลาบ่ได้แต่งข่อยเฮ็ดแต่ข่อยเฮ็ดจั่งซี้มาหลายปีแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แค่ต้มกาแฟเทไว้ บางคนตั้งอัตโนมัติไว้พู้นตั่ว 7 โมงเช้ามันปุ่มเองแต่ว่า บ่ได้เสียบไอ้ที่ตั้งอัตโนมัติน่ะนาฬิกาแบบตั้งไว้นะมันให้มันกดเองนะ ปลายังบ่ได้อาบน้ำปากแดงใจวาย ก็สิมานอนบอกแท้เนาะเอาคอลลาเจนมันแล้วซะ <coughs> มื้ออื่นก็ไปรับเอาลูกแล้ว <coughs> ก็สินอนเว้า เอาให้นอนเว้าแน่ พรุ่งนี้ก็ไปรับเอาคุณลูกแล้ว ลูกนอนเว้าแล้ว คันค้านปานนั้นก็เซาเว้าเลย เอา ก็อยากเว้าอยู่ อิหยังโตโต้ พรหมวิเศษ โททูบ่ ทูทู โตโต้ พรหมวิเศษ สวัสดีนะคะ ยังบ่ได้อาบน้ำเด้อ เดี๋ยวมันสายก่อน 7 โมง 10 นาทีก็เลยไปอาบ ห้องน้ำอยู่ใกล้นี่ สะดวกสบายโพด โอ้ ฉีดนะ ฉีดข้างเหรอ ประทานโทษนะคะ นอนเว้าแล้วค่ะ มา ไผจะขึ้นเว้านำ หาหมู่เว้าซ้ำฝรั่งเติม เว้าเสียงค่อยตัว เกรงใจคนอยู่บ้านเดียวกัน โอ้ย ป้าด มันนอนอยู่ อันนี้บ่ได้ใช้แอปเด้อ มันบ่ออก ปกติมันบ่ออกแล้วแหม ทาแต่เช้า จนไปอีกมื้อหนึ่งยังบ่ออก <coughs> ถ้าถูมันก็ออกอยู่ บ่แม่นว่า แต่ว่าเราบ่ได้ไปซูนหยัง มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เลิศอะ กินแล้วคอลลาเจนดื่มเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วคอลลาเจน เออ กินจนเขาเซาผลิตพุ้นละ กินจนเขาเจ้าเซาผลิตพุ้นละ อันมา แต่กี้นี่จะว่ามือข้อยเบิ่งได้บ่ เป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้น มันหาย มันแฮปปี้ไปเอง มันหายเอง หน้าคือกัน หน้านี่เขาก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อ้าว ลืมเขาเลขออกกัน จะเคลียร์กันหลังบ่าย 3 บ่าย 4 บ่ ละอั้นหลายเด้อเลขนี่ อั้นโพดอั้นพอ อั้นเยอะขนาดนี้อย่าขายเลย ผู้ใดเป็นคนกำหนด ใครเป็นคนกำหนด มันอั้นหลายอยู่นะ โอเค เคลียร์กันตอนบ่าย 3 โอ้ บ่ได้ซื้อหลายปานนั้นดอก 3-4 ยูโรนี่ล่ะ เคลียร์กันหลังบ่าย 3 บ่าย 4 อะ <laughs> นี่ยังตื่นมา จะได้มาเว้า สิไปนอนไปแว่บ่ นอนเว้ากับหมู่ มันอั้นคักเนาะ อั้นหลายปานสิอย่าไปซื้อ อั้นอีหลี หมู่เจ้าก็สิเบิ่ง เพิ่นเลยซื้อโตมันบ่อั้น เบิ่งเลขอั้น เอาสิอั้นหลายปานนี้ เบิ่ง ปิดรับแทง 13 14 30 เลย อั้นหลายอีหลี เบิ่งก็สิหลาย 139 อั้น 214 อั้น 214 215 259 359 403 419 459 532 556 579 724 725 739 74 749 904 สูสิอั้นหลายปานนี้ สูอย่าขายนะสู 904 905 914 935 956 958 ข้อยสูน ข้อยซื้อตัวนี้บ่ค่อยว่า บ่สะออนเลย <laughs> ซื้อตัวนี้มันบ่อันนี้นะ บ่อั้นเลย เลขสองตัวนี้มัน 05 14 18 24 25 35 38 39 49 56 57 58 59 79 89 96 กลับด้วยบนล่าง <laughs> สูสิอั้นปานนี้ <laughs> มีการเขียนเลยว่า กลับด้วยบนล่าง <laughs> สูสิอั้นหลายปานนี้ สูเซาขายอะสู <laughs> ให้ข่อยหัวนะ อันคนซื้อกะดันทุรังซื้อเด้ แต่บางคนบ่ซื้อแล้วเพราะหยัง มันเอาเปรียบผู้บริโภคนะ <laughs> เอาผู้ใดมักก็ซื้อนะ เอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปไหม คือขนาดสองตัวยังวงเล็บไว้ได้ว่า บนล่าง <laughs> สูสิอั้นปานนี้ ว่าสูเซาขายแล้วสูก็ว่าแบบเอา มีการวงเล็บไว้ได้ว่า ถ้าซื้อก็คือจ่ายครึ่งหนึ่งว่าซั่น บัดเฮาจ่ายคือจ่ายเต็ม เอาเปรียบผู้บริโภคมา <laughs> แต่คนก็มักกะดันทุรังซื้อ ที่มักเพราะหยัง อยากได้เงินเขาเด้ บ่ได้มักว่านั่นเด้ อยากได้เงินเขาเนาะ พอได้มาใช้มาสอยแม่นบ่ ข้อยซื้อเลขข้อยคิดคือกันหมดนั่นน่ะ โอ้ย ข้อยซื้อหลาย บ่ได้ซื้อหลายปานนั้นเธอเด้อ เบิดเท่าไหร่จักกิโลบาท หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ น่า 4 ยูโรข้อยซื้อมาเนี่ย <laughs> ซื้อไปแต่รวยว่ะ ข้อยเป็นคนเล่น เล่นซื่อๆ แต่ข้อยบ่ได้เล่นหลายปานนั้น เล่นน้อยๆ 1 ยูโรก็ 38 เนาะ 37 38 บาท 36 เอา 36 ไป 1 ยูโร 36 บาทเดี๋ยวนี้ ภูมิใจผิว ภูมิใจผิวมากเลย ไหมคะ มา ผิวสวยด้วยคอลลาเจน บ่ได้ไปสีดขาวมาดอกเด้อ อยู่ฟินแลนด์บ่มีสีดขาวนะ อันดับแรกจะไปฉีดขาว สีดขาวซื้อเลขก่อนนะ <laughs> มีเงินไปสีดขาว หลายไปเด้อ เอาตื่นไปว่าเขาจะไปอาบน้ำ เหลืออยู่อัน 1 นาทีแล้วก็ตื่นแล้ว คือตื่นพอไป อย่าไปตื่นก่อนเขาเฮ็ด ข้อยหยิบแก้วแฮงสินะ เราต้องเกรงใจนะ เพราะว่าคนหนึ่งทำงาน คนหนึ่งไม่ทำงานมา เขาก็ต้องการนอนพักผ่อนเพื่อที่จะมีแรงทำงาน เดี๋ยวข้อยสิเล่าให้ฟังนะ หมู่เจ้าอย่าไปซื้อนะ <laughs> อั้นแฮง อันเลขอั้นนี่หมู่เจ้าเชื่อบ่ คือกันหมดว่าเจ้าใด เขามาจากสำนักงานเดียวกัน มันเป็นธุรกิจเข้าใจไหม เสี่ยงโชค เสี่ยงโชค หมู่เจ้า 139 214 215 259 359 403 419 459 คือมันนี่ หก อีหยังนี่ กับอีหยังนี่ ตัวเต็งคือกัน คือทุกอย่างเลยที่เขาอั้นไว้ มันนี่เลขสองตัวกลับด้วยบนล่าง <laughs> บ่ สองตัวกับบ่ให้ โอ้ย จะปิดรับแทงบ่าย 2 ครึ่งนะคะ ข้อยส่ำเดียวกับมันแล้วนี่ 4-5 ยูโรนะ สวัสดีค่ะ น้ำส้ม <coughs> ข้อยมาจ่ม ข้อยตื่นแต่เช้า ตื่นแต่ตี 5 ข้อยตื่นแต่ตี 5 นะ ตอนนี้ 7 โมงเช้าแล้วจ้ะ แล้วไอแล้ว <laughs> พ่อใหญ่ นอนคนละห้องจ้ะ นอนห้องเดียวกันบ่ได้ โกนแข่งกัน โกนแข่งกัน ตูแต่กัน นกเขาทุ่งตาแมวนี่ เธอนั่นละนอนโกน เธอนั่นละ <laughs> สรุปนอนคนละห้องสำบายใจดี นอนห้องนี้แต่ว่าห้องนี้ข้อยว่า แต่เฮาอยู่ประเทศที่มันหนาวแม่นบ่ ถ้าอยู่สองคนขึ้นไปหรืออยู่หลายคนนี่มันสิอุ่นว่า ท่านลูกมานอนข้างซ้ายขวานี่ เพราะว่ามันมีความอุ่นในร่างกาย มันค่อยร้อนเลยเด้ แต่คันนอนผู้เดียวก็เนาะ ห่มผ้าสองผืนนี่ นี่เขาบ่ได้ตั๋ว มีสองผืนจริงๆนะเนี่ย นี่ ผืนหนึ่ง เห็นบ่ ผืนสอง เขาต้องทับ คือร่างกายข้อยมันต้องมีแบบว่า ข้อยเอาอิหยังเบาๆ มาผ้าห่มบางๆ ก็บ่ได้ ต้องเอาอิหยังแน่นๆ มาทับร่างกายเจ้าของ คันซั้นข้อยนอนบ่หลับ หลับไม่สนิท บ่แม่นว่าติดนิสัยเด้ ร่างกายมันต้องการจั่งซั้น ดีตั๋วข้อยบ่ห่ม ข้อยบ่ทับสามผืน คล้ายๆ ว่าร่างกายมันอยากให้มีอิหยังมันแน่นบ่ สวัสดีค่ะ ไพบูลย์ น้ำส้ม เออ น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ มีเสียงคนกดชักโครกแล้ว นี่แล้วเจ้าสิก็อยู่จั่งซี้แหละ บ่ไปไสมาไส บ่สร้างเวียกหยังล่ะ แต่พรุ่งนี้ใครจ้างไปทำอะไรไปหมดแล้วนะ พรุ่งนี้ไม่ได้ หลังจากลูกกลับบ้าน เขาจ้างไปเฮ็ดอิหยังไปเมิด เขาจ้างไปกู้ระเบิดก็สิไป รับจ้างตายก็สิไปเลยตอนนี้ บ่ไหวแล้ว ชีวิตมีไว้ให้สู้นะคะ หายใจสู้ต่อ แต่บางคนก็สู้หยังบ่ได้ เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เซเวจั่งซี้นะ คือข้อยเฮ็ดหยังบ่ได้นี่ อยู่ซี้แหล้ว มันเฮ็ดหยังบ่ได้แหม ไม่ได้ขี้เกียจเด้อ ไม่สบาย คนบ่สำบายสิไปสร้างเวียกหยัง มานอนอยู่บ้านบ่ได้ได้เงิน ถ้าร่างกายเป็นจั่งซี้นะ เฮ็ดเวียกนายจ้างบ่ได้ เท่านี้ละหมู่เจ้า ข้อยขอไปกินกาแฟก่อนเด้อ ดื่มคอลลาเจนแล้วเช้านี้นะคะ ก็จะไปดื่มกาแฟ จึงจะอาบน้ำ อาบได้ดอก คันหัว หัวนี่เว้น หัวนี่มื้อเว้นมื้อได้จะไปสระทุกมื้อได้หมู่เจ้า มันน้ำอุ่นแล้วหัวมันสิแห้งอะนะ หัวจะเป็นขุยอะนะ แต่ก็บ่ได้แบบเป็นจนขาวจากผาก แต่เฮาสิเป็นแบบรำคาญนิดนึงสินะ ตื่นแล้ว เราเล่นโทรศัพท์ เท่านี้ละมื้อเจ้า สู้ต่อไป หลังจากอาทิตย์หน้า หลังจากเสาร์อาทิตย์ลูกเมือ รับจ้างนกยาง รับจ้างหยัง กู้ระเบิดข้อยก็สิไป <laughs> ไม่รอดแล้วชีวิตตอนนี้ ย่ำแย่หาย ไปก่อนเด้อจ้า หากินกาแฟแล้วสิอาบน้ำนะจ้า สวัสดีค่ะ